วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเรียนรู้เรื่องจำนวนเต็มกันนะคะจำนวนเต็มคือจำนวนที่ไม่มีเศษส่วน หรือทศนิยมเป็นส่วนประกอบนั่นเอง ซึ่งจะประกอบด้วยจำนวนเต็มบวก ศูนย์ และจำนวนเต็มลบนั่นเองนะคะ ทีนี้จำนวนเต็มบวกคืออะไรจำนวนเต็มบวกนะคะก็คือจำนวนนับ จำนวนนับเนี่ยก็จะคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนั่นเอง ส่วนศูนย์นะคะก็คือศูนย์ตัวมันเองเลยนะคะ ทีนี้นะคะจำนวนเต็มลบก็คือจำนวนติดลบของจำนวนนับนั่นเอง ก็จะเป็นลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ไปเรื่อยๆเลย โอเค ทีนี้นะคะเราลองมาทดสอบทำดูกันนะคะว่าจำนวนใดบ้างในนี้เป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบ และจำนวนเต็ม เรามาเริ่มกันที่จำนวนเต็มบวกกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมี สาม สิบแปด หกสิบห้า สิบจุดศูนย์ ยี่สิบสอง เก้า และ หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ หลายคนคงสงสัยนะคะว่าทำไมติดทศนิยมถึงเป็นจำนวนเต็มบวกได้ อย่างเช่น หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยค่าของมันก็คือ หนึ่ง ซึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเอง ต่อไปคือจำนวนเต็มลบนะคะ มีอะไรบ้าง อันแรกเลยคือ ลบสี่ ลบสิบสาม ลบยี่สิบสอง ลบหนึ่ง ลบสิบแปด นะคะ สุดท้ายคือจำนวนเต็ม จำนวนเต็มในนี้ก็คือจำนวนของทั้งหมด มีอะไรบ้างคะ ก็จะมีบวก ศูนย์ และลบนั่นเองนะคะ ในกรอบก็จะเป็นจำนวนที่ไฮไลท์ทั้งหมดเลย แล้วก็จะรวมศูนย์ด้วยนะคะ ทีนี้พวกเรามาดูในรูปแบบของเส้นจำนวนกันนะคะ เส้นจำนวนก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย เทคนิคการจำเส้นจำนวนเลยนะคะ ก็คือทางซ้ายของเส้นจำนวนจะมีค่าน้อยกว่าทางขวาเสมอ เราจะเริ่มที่ตรงกลางของเส้นนะคะ ก็คือศูนย์ ส่วนทางขวาของเส้นจำนวนนะคะ จะมีค่ามากกว่าศูนย์ นั่นก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นเอง ทางซ้ายของเส้นจำนวนเนี่ยจะมีค่าน้อยกว่าศูนย์นะคะ ซึ่งจะมีค่าติดลบเป็นจำนวนเต็มลบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ยกตัวอย่างแรก สี่น้อยกว่าเจ็ดถูกไหม อ่ะ มาดูที่เส้นจำนวน สี่ กับ เจ็ด กัน สี่เนี่ยจะอยู่ทางซ้ายของเจ็ดนะ อย่างที่เราเคยพูดกันไปว่าทางซ้ายของเส้นเนี่ยจะมีค่าน้อยกว่าทางขวาเสมอ ต่อไปนะคะ ห้า กับลบห้านะคะ ห้าเนี่ยก็ต้องมากกว่าลบห้าอยู่แล้ว เพราะว่าลบห้ามีค่าติดลบนั่นเอง ทีนี้ สาม กับ หนึ่ง นะคะ สามเนี่ยก็ต้องมากกว่าหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าสามเนี่ยจะอยู่ทางขวาของเส้นจำนวนนะคะ อันสุดท้ายนะ ลบหนึ่งน้อยกว่าศูนย์นะคะ เนื่องจากลบหนึ่งเนี่ยมีค่าติดลบนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ โจทย์แรกให้ทุกคนเรียงลำดับจำนวนเต็มจากมากไปน้อย และโจทย์ที่สองให้เรียงจากน้อยไปมากนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เวลา สามสิบ วินาที ให้ทุกคนลองคิดลองทำดู เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มทำได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยนะคะ คำตอบแรกจะได้เท่ากับ เจ็ด ห้า ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสาม ลบแปด และลบสิบนะคะ ต่อไปคำตอบที่สองนะคะ จะได้เท่ากับ ลบสิบสอง ลบห้า ลบสอง สี่ เจ็ด และเก้านะคะ